วันนี้ขอเชิญ ทุกท่าน เข้าสู่ ช่องทาง ของการเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ของวัดม่วงหวานจังหวัดสระบุรีนะ วันนี้ก็จะมาดู นะ การสร้าง ศาลามณีโรจน์นะ นะโดยเฉพาะวันนี้ช่างก็เข้ามาสู่หน้าการ การขึ้นโครงหลังคานะ ก็เป็นแบบปัญญานะ ลบลดมุมนะ ลดมุก ภาษาช่างก็เรียกยากนะ ก็จะเป็นโครงเหล็กนะอาจจะมุงเมทัลชีทนะ ลอนธรรมดา แล้วก็ วางสันตะเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็จะ วางแป วางแป วางแปแล้วก็โครงสร้างก็จะเก็บงาน เชื่อม ให้เข้าที่เรียบร้อยนะแล้วก็ รอแผ่น หลังคา ที่จะมามุง นะ ช่างก็มีอยู่ สาม สี่ท่านนะ ประจำประจำก็สามนะ แต่ถ้ามีงาน ส่ง ขึ้นรองก็สี่นะ ก็จะมี ช่างประจำอยู่นะแล้วก็มี ลูกน้อง ก็จะสลับหมุนเวียนไปนะเพราะว่ามีงานหลายที่ ไปทีละสองคนสามคน งานเชื่อมด้านล่างนะถ้าเป็นงานขึ้นโครงก็จะมารวมกันช่วยกันนะ พาเดินรอบดูรอบๆ ช่วงที่ยื่นออกมานี่ก็จะตัด ก็จะยาวออกมาประมาณสักเมตรห้าสิบ หลังคา ไม่ได้ยาวลงมาประ มากกว่านั้น แล้วก็วาง เหลืออยู่สองตัว ตัวมุมแล้วก็ตัวกลาง ตรงนี้ก็จะปิด ใช้เหล็กแบนปิด รูที่ เป็นช่องๆไม่ได้ใช้ไม้นะ ใช้เหล็ก ใช้เหล็กปิดเลย สีสวย สีสดใสโดนแดดแล้วก็ใส แล้วนั้นก็จะเห็นโบสถ์นะ ช่างก็กำลังทำงานอยู่เช่นกัน ขึ้นลงขึ้นลง มันสูงเท่าไหร่ก็ขึ้นง่ายหน่อย ขึ้นลงขึ้นลงได้สะดวก พอฝนตกอาจจะ พุ่งเข้ามาข้างในหน่อยหนึ่ง นี่ก็เป็นผู้ควบคุมงานนั่งอยู่ ให้กำลังใจ คอยส่งอุปกรณ์ต่างๆให้ ว่าแล้วก็ลุกแล้ว นะ หาอุปกรณ์ยื่นให้
กลับทางอ่ะบ่
บ่บ่กลับกลับ มึงจะกลับ กลับกลับกลับ มาไม่นี่กลับบริษัทให้
พอดีเดินรอบได้รอบหนึ่งพอดี
ตากับว่าอุเส้นไปแล้ว ว่า บริษัท คือการที่เข้า แค่เนี้ย โอ้ยอุดโอ้ยอุดหรอก ไปไปไป
ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่งพักผ่อน พอมีงาน งานอุปสมบทก็ดีหรืองานทั่วไปก็ตามก็จะไปนั่ง ได้พักผ่อน โดย คุณ โยม กฤษณามณีโรจน์นะผู้ ที่ได้ เป็น ผู้นำ ในการก่อสร้าง จึงได้ตั้งชื่อเป็นศาลามณีโรจน์ เพื่อได้ เป็นอนุสรณ์แก่เจ้าภาพ ครับในคลิปนี้นะก็นำความเคลื่อนไหวและประชาสัมพันธ์ ความเคลื่อนไหวของศาลาให้ทุกท่านได้รับชม เพียงเท่านี้นะก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะที่เข้ามารับชม